ทุกคนครับ อย่างที่ทุกคนรู้ไปว่า Godzilla Minus One ไม่เข้าฉายในไทย โอ้ย อุตส่าห์ไปขอโตโฮแล้วว่า
นี่มันก็ผ่านมา1 เดือนแล้วท่านควรจะประกาศวันฉายก็อดซิลล่าในประเทศไทยได้แล้ว แล้วจะเอาภาคไหนล่ะ ก็อดซิลล่า Minus One Minus One ไม่ให้
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ตามนั้นแหละครับ เดี๋ยวเริ่มออกนอกเรื่องแล้วนะ กลับเข้าเรื่องก่อน ความเดิมในตอนที่แล้วพวกเราได้พาไคจูที่พวกเราซื้อเนี่ยไปฟาร์ม G-Cell ได้เยอะมากๆนะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าเรายังมีไคจู End Game ที่เรายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ตั้งหลายตัวเลย แถมเราก็ยังมี Godzilla Minus One นะครับ เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาตอนต้นเดือน และบางคนนะครับก็ได้แล้ว บางคนก็ยังไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะพาไปปลดล็อกตัวที่เหลือนะครับ พร้อมกับไคจูตัวพิเศษด้วย และไคจูตัวที่ถูกลืมตั้งแต่เฟสที่1นะครับ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยกับคลิปสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือแนวทางการฟาร์ม kaiju universe เฟสที่3 EP 3 ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ และก่อนจะไปรับชมกันนะครับ ก็จะขอพูดถึงปัจจัยทั้ง 3 ของผู้เล่นลำดับฮิโนโตะกันนะครับ หลายคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรวะ คือผมได้แรงบันดาลใจจากดาบพิฆาตอสูรนะครับ มันจะเรียงลำดับตามรูปนี้เลยฮิโนโตะหมายถึงมาอีกระดับแล้ว ตอนแรกทุกคนอยู่มิซึโนโตะนะครับ ก็ถามว่าทำไมต้องเรียงลำดับแบบนี้ เพราะปัจจัยทั้ง 3 ที่ผมพูดไปเมื่อ 2 คลิปที่แล้วสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่เพิ่งมาใหม่ แล้วก็ฝึกฝนและปรับปรุงมา ส่วนปัจจัยที่ 3 ในครั้งนี้คือคนที่เริ่มมีประสบการณ์แล้ว แต่ก็ยังต้องมีคำแนะนำนะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้กัน งั้นเราไปเริ่มใช้กันเลยครับ ปัจจัยที่ 1 การใช้ G-Cell อย่างถูกต้อง ปัจจัยนี้ต่อยอดมาจากปัจจัยของผู้เล่นใหม่นะครับ นั่นก็คือการบริหาร G-Cell แต่คราวนี้เราจะมาใช้ G-Cell อย่างคุ้มค่ากันนะครับ ต้องดูด้วยว่าเรามี G-Cell เยอะไหมนะควรเอาไปใช้กับตัวละครอะไรดี ซื้อตัวนี้มาเล่น ซื้อตัวนั้นมาเล่นมันจะคุ้มไหม แล้วมันจะเล่นสนุกไหม หรือจะไปดู YouTube เพื่อหาข้อมูลก็ได้นะครับ ว่าไคจูตัวไหนเล่นดี ตัวไหนเล่นแย่ ถ้าไม่หาข้อมูลดีๆ แล้วซื้อผิดมาเล่นแล้วก็
Gówno ci to obchodzi! Śmieciu, jebany, kurwa mać!
ปัจจัยที่ 2 การ kill คนอื่นแม้จะเวลน้อย แน่นอนว่าถ้าเพิ่งได้ไคจูใหม่ การที่จะให้เวลเยอะขึ้นไวๆเราก็ต้อง PVP หรือไป kill คนอื่น แต่ที่ยากก็คือเราเวลน้อยแล้วเราจะไปสู้กับคนอื่นยังไง เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้มี skill point ไปอัพนะครับ แต่คราวนี้เราก็ต้องเช็คศักยภาพของตัวละครเรา ว่าท่าไหน damage แรงสุดควรเปิดด้วยท่าไหนดี ถึงจะมีโอกาส kill คนอื่นได้ ปัจจัยที่ 3 การฟาร์มล่วงหน้า อันนี้สำคัญอยู่นะสำหรับผู้เล่นฮิโนโตะคือการฟาร์มการไกล เผื่อไว้ว่าอนาคตไคจูตัวใหม่ที่จะเข้ามามันจะมีเงื่อนไขอะไรที่ค่อนข้างยาก เราต้องตามข่าวแอดมินของ kaiju universe นะครับว่าเขาจะอัปเดตตัวอะไร และเขาได้บอกเงื่อนไขในการปลดล็อกไว้ไหม ถ้าเขาบอกก็รีบทำเงื่อนไขนั้นก่อนทันทีเลยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับปัจจัยทั้ง 3สำหรับผู้เล่นหน่วยฮิโนโตะก็ยังยาวเหมือนเดิมนะครับ ปัจจัยที่ 3 เนี่ยตั้งแต่เฟสที่ 1 แล้วเฮ้ย หลังจากคลิปที่แล้วนะครับพวกเราได้ซื้อคิริวหรือเมกากอซิลล่าเอาไว้ และเป้าหมายที่เราต้องทำก็คือเอาไคจูตัวนี้ไปฆ่าไคจูตัวอื่นให้ได้ 201 kill แต่ก็อย่าเพิ่งท้อใจนะครับ เพราะอย่าลืมปัจจัยที่ 2 ของพวกเราในคลิปนี้ นั่นก็คือการ kill ไคจูตัวอื่นแม้เราจะเวลน้อยคิริวอัพเลือด 3 ขีด regen 2 ขีด speed 5 ขีด damage เต็มคิริวก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่คุณต้องมีชั้นเชิงในการเล่นอย่างเช่น ถ้าพ่นลำแสงออกจากอก damage เยอะสุด แต่อาจจะใช้เวลาชาร์จก็เก็บไว้นะครับ ตอนศัตรูเลือดเหลือน้อยๆ ส่วนจะใช้เปิดด้วยท่าไหน ผมก็แนะนำว่าเปิดด้วยท่า 5 นะครับ ตอนเป็นโหมดปกติครับ และคิริวก็มีท่าพิเศษด้วยนะ นั่นก็คือ Absolute Zero Cannon หลักการในการปล่อย Absolute Zero นะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกันกับท่าปล่อยลำแสงออกจากอกเลย ส่วนวิธีใช้คือต้องกดท่า P อันนี้สัก 3-5 รอบถึงจะได้ แล้วก็กดอันที่ 3 นี้นะ แล้วถ้าจะกดกลับก็กดอันที่ 4 นี้นะครับ ส่วนวิธีการเล่นคิริวเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ให้นะครับ เพราะว่าวิธีเล่นมันซับซ้อนเกิน เอาเป็นว่าเวลอย่างน้อยก็สู้กับพวกไคจูช้าๆก่อน เราถึงจะได้เปรียบ ถ้าคิริวค่าครบ 201 kill ก็ฟาร์มชินก็อดซิลล่าให้ถึงเวล100ต่อ ชินก็อดซิลล่าอัพเลือด 5 ขีด regen 5 ขีด damage เต็ม วิธีการเล่นชินก็อดซิลล่าท่า 3 ท่า 4 ท่า 5 ใช้โจมตีได้ดีมากนะครับ ใช้ระยะใกล้ถึงกลาง ถ้าศัตรูอยู่ไกลเราก็ใช้ท่าพ่นลำแสงใส่ศัตรูระยะไกลก่อน แต่ถ้ามันเริ่มเข้ามาใกล้เราก็หันหลังให้แล้วปล่อยลำแสงออกจากคีบหลังนะครับ แล้วตามด้วยท่าปล่อยลำแสงออกจากหาง ถ้าเลือดน้อยก็จุกออกมาก่อนนะครับ แล้วกดท่า V เลือดก็จะเพิ่มขึ้นไวมาก ถ้าเลือดเพิ่มขึ้นปุ๊บเราก็กลับไปสู้ต่อได้นะครับ อลังการมาก ต่อมาเราก็เอาเงินที่เรามีไปซื้อ EVA 01 เลย เราฟาร์ม Monster Zero ให้ถึงเวล 50 ไปแล้วในเฟสที่ 2 แล้วก็การเล่น EVA 01 คือการ kill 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 และก็ คิวใช่ครับ นี่คือไคจูสาย fighter หรือสาย kill นั่นแหละ แล้วมันก็มีหลายโหมดในการเล่น EVA 01 อัพเลือด 7 ขีด regen 3 ขีด damage เต็ม EVA นะครับ กดตรงนี้แล้วก็จะเลือกได้เลยมีอยู่ 4 โหมด นั่นก็คือ 1 มีด 2 ปืน 3 หอก 4 berserk แต่ละท่าก็จะมี damage และการโจมตีที่แตกต่างกันไว้ว่างๆ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้นะครับ คือแต่ละตัวนี่มันแบบโอ้โห มีการเล่นหลักการเล่นที่มันแบบยากเกิน การจะใช้โหมด Berserk คือต้องมีหลอด Ascension ให้เต็มก่อนถึงจะใช้ได้ ถามว่าหลอด Ascension หาได้จากไหนคือเราต้องโดนโจมตีเยอะๆนะครับ เราถึงจะมีนะครับให้มันเต็มถึง 70 ขีดเลย เราถึงจะกดเปิดใช้ได้นะครับ เป้าหมายของการเล่น EVA 01 ก็ฟาร์มเวลให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ วิธีการเล่น EVA 01 ผมแนะนำให้เอามีดไปฟาร์มกระสุนให้ปืนเราก่อน เอาให้เต็มเลยนะ ลองขอผู้เล่นอื่นดูก็ได้ หรือหลังจากนั้นแล้วก็เอาไปสู้กับผู้เล่นคนอื่นเลย แนะนำให้ใช้โหมดหอกเวลาสู้แล้วก็ถ้าเลือดน้อยก็ถอยออกมาก่อน แล้วใช้โหมดปืนนะ กดท่า2ครั้งมันจะเป็นการยิงรัว จนกระสุนหมดเลย แล้วกดท่า reload กระสุนใหม่ กดท่า4เด้งออกมาแล้วยิงรัว ถ้าหลอด Ascension เต็มก็ใช้โหมด Berserk เลย กดท่าเพิ่มเลือดก่อนก็ได้ครับ ถ้าเลือดเหลือน้อย แล้วก็คำรามท่า R เพื่อเพิ่มสถานะ แล้วก็ combo ท่า 2 ต่อด้วยท่า 1 ท่า 3 ไว้ตอนศัตรูโจมตีนะครับ กดให้ถูกจังหวะตอนศัตรูตี มันจะเป็นการสะท้อนการโจมตีกลับนะ แล้วก็กดท่าระเบิดพลังนะครับ หรือท่าไม้ตายนั่นเอง ตอนศัตรูเลือดเหลือน้อย จะปิดฉากศัตรูได้เลยในทีเดียว โอ้โห นี่เรนโกคุเคียวจูโร่ปะเนี่ย มีท่าไม้ตายด้วย
ปราณเพลิง ท่าไม้ตาย
เฮ้ย เหนื่อยชะมัดบอกวิธีการเล่นไคจูตัวนี้แหละครับ เป็นเหตุผลที่ผมอยากทำคลิปแยก ต่อไปนี้นะครับ คือเป็นตัว game pass นั่นเอง เป็นตัวพิเศษเลยนะครับทุกคน ก็บอกก่อนนะว่านี่เป็นความเห็นส่วนตัวของผม เพราะผมมี game pass ตัวนี้ แนะนำว่าถ้าเริ่มเล่น kaiju universe ควรเติมตัวนี้นะครับ ผมแนะนำไว้ตั้งแต่เฟสที่ 1 แล้ว นั่นก็คือ Burning Godzilla 1995 Game Pass นั่นเอง แล้ววันนี้ก็ถึงเวลาที่มันต้องออกโรงแล้ว ถ้าใครไม่มีหรือไม่สนใจก็ผ่านไปได้นะครับ หรือถ้าใครมีหรือสนใจก็ฟังทางนี้เลยครับ เป้าหมายของการเล่น Burning Godzilla แนะนำให้ฟาร์มจนถึงเวล 100 กันเลย Burning Godzilla อัพ regen 1 ขีด speed 9 ขีด damage เต็ม วิธีการเล่นของ Burning Godzilla แนะนำให้ยิงตอนอยู่ในน้ำนะครับ ยิงท่า Spiral Heat Ray ก่อน แล้วก็โผล่ไประเบิดบนบกใส่ศัตรูก่อน หลังจากเราระเบิดใส่ศัตรูก็จุกกับลงน้ำนะครับ แล้วก็โจมตีศัตรูไปเรื่อยๆแล้วก็ส่วนท่า V ที่หลายคนบอกว่าเป็นท่าฆ่าตัวตาย เอาจริงมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะครับ วิธีการใช้ท่า V ควรใช้ตอนเลือดเต็ม กดท่า V ก่อนและยิงท่าลำแสงใส่ศัตรูด้วยนะครับ ตามด้วยระเบิดต่อเลย Burning ค่อนข้างได้เปรียบนะครับเวลาอยู่ในน้ำมันค่อนข้างเร็วมาก ถ้าเราอัพ speed เต็มนะครับไคจูตัวต่อไปคือตัวที่หลายคนอาจจะ stun นั่นก็คือไบโอเลนเต้ ความจริงตอนแรกก็ไม่มีไคจูตัวนี้ในบทนะครับ แต่พอกลับไปอ่านคอมเมนต์ในเฟสที่ 2ปุ๊บเจอ พี่ครับพี่ครับสอนฟาร์มไบโอเลนเต้หน่อย งั้นผมก็จัดให้นะครับไบโอเลนเต้อัพเลือด 7 ขีด regen 3 ขีด damage เต็มไบโอเลนเต้เหมาะสำหรับการฟาร์มนะ แต่ถ้าจะเอามา PVP ก็ทำได้ แค่ข้อระวังคือระวังพวกที่มันยิงลำแสงแรงๆ ในกรณีนี้เปิดด้วยท่ายิงกดและควรกดท่าพุ่งโจมตีใส่ต่อด้วย combo รัวๆเลยครับไบโอเลนเต้เราเลือดเยอะกว่าอยู่แล้ว แถมตีรัวได้ด้วยถ้าเราอัพ regen ตามที่ผมบอกนะครับ ถ้าจะเอาตรงๆตัวนี้ฟาร์มตึกดีกว่า PVP ครับ การฟาร์มตึกไม่ต้องปล่อยลำแสงใส่ตึกนะ แต่ก็ใช้ท่า 1 2 4 นะ เวลาโจมตีตึก ไคจูตัวต่อไปเป็นตัวที่หลายๆ คนน่าจะจำได้จากเฟสที่ 1 นะครับ นั่นก็คือเอบิราพวกเราดองตัวนี้มาตั้งแต่เฟสที่ 1 แล้ว ส่วนวิธีการได้ไคจูตัวนี้คือ
ท้ายอย่างเกโซล่านะฮะแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ง่ายมากก็แค่เข้าไปในเกมแล้วก็ AFK ในน้ำนะครับ
What?
2 ชั่วโมงแค่นี้แหละครับ งงไหมหรือว่าถ้าอยากได้เงินนะครับ ก็ขึ้นไปฟาร์มหน่อยก็ได้ ไปล่อศัตรูแล้วก็ลงน้ำนะครับแค่นี้แหละ แล้วก็ตอดมันในน้ำเลย หรือถ้าอยากรอขี้เกียจนะครับ ก็รอไปเลยครับ อยากทำอะไรก็ทำครับ ก็เอาบะหมี่มานั่งกินไปดูหนัง หรือจะไปเปิดหนังสือเอ้ยเดี๋ยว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 
ตามนั้นแหละครับ คราวนี้เอบิล่าจะได้ออกโรงสักที เอบิล่าอัพเลือด 5 ขีด speed 5 ขีด damage เต็ม วิธีการเล่นเอบิล่าก็กดท่าปาหินใส่ศัตรูก่อน แล้วค่อยเข้าระยะประชิดก่อน ไปบวกก็กดท่า P ก่อน จากนั้นก็กดท่ากล้ามปูตีไปตามด้วยท่า 3 ทุบพื้น แล้วก็ต่อยด้วยท่า 1 แล้วกดท่า 2 อีก แล้วถอยออกมาแล้วกดท่า 2 อีก แล้วถ้าจะตายหนีออกมาก่อนแล้วกดท่า 2 อีก คือมันเป็นอะไรกับท่า2นักหนาวเนี่ย เฮ้ย แล้วปิดด้วยท่า1นะครับ นี่แหละครับวิธีการเล่นเอบิล่าเป้าหมายของการเล่นเอบิล่าคือฟาร์มให้ได้ 100,000 G Cell นะครับอ้อลืมไป แล้วก็ไบโอเลนเต้เป้าหมายมันก็คือการฟาร์มให้ได้ประมาณ 500,000 G Cell นะครับ ประมาณนี้แหละครับสำหรับ2ไคจูตัวนี้ ตัวต่อไปก็คือตัวที่หลายคนน่าจะรอคอย เป็นตัวสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุด นั่นก็คือเดสโทยานั่นเอง เป็นตัวที่เก่งอันดับต้นๆของ kaiju universe เลยนะครับ เราไม่ต้องปลดล็อกอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าเราเอาจูเนียร์ไปปลดล็อกแล้วในเฟสที่ 1 แล้วก็เอาเฮเซไปปลดล็อกแล้วในเฟสที่ 2ทำตามเงื่อนไขหมดแล้วนะครับ ฟาร์มไม่ถึงเวล100หมดแล้วเดสทอยาอัพ regen 3 ขีด speed 7 ขีด damage เต็มสำหรับวิธีการเล่นเดสทอยาอันดับแรกเวลาสู้กับตัวบินก็เปิดด้วยท่ายิงลำแสงท่า 4 ก่อนนะครับ พยายามยิงให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ และบินเข้าไปใช้ท่า 2 ฟาดหางใส่ศัตรูที่บินได้ก่อน ตามด้วยบินถอยออกมารอให้ศัตรูบินเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็ฟันด้วยท่า 1 ตามด้วยท่าฟาดหางอีกรอบ นี่คือวิธีสู้กับศัตรูที่บินได้ ส่วนเวลาต่อสู้กับพวก melee ทางพื้นเนี่ยก็เข้าไปฟันด้วยท่า 1 แล้วต่อด้วยท่า 2 ฟาดหางใส่ จากนั้นก็บินออกมายิงลำแสงท่า 4 เพื่อลดเลือดศัตรูนะ ตามด้วยบินเข้าไปเอาหางฟาดสัก 2-3 รอบ ตามด้วยบินเข้าไประยะประชิดอีกรอบ กดฟันด้วยเขาบินออกมา แล้วก็ปิดฉากด้วยท่า4นะปล่อยลำแสงท่าไม้ตายออกจากอกเลย ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเล่น Destoroyah เป้าหมายของการเล่นตัวนี้นะครับคือฟาร์มไม่ถึงเวล 100 ไปเลย แต่ขอเตือนก่อนสำหรับคนที่ได้ Destoroyah มาใหม่ๆ ตอนมันเวล 1-20 นะยังอ่อนๆอยู่นะครับ ถ้าใครเล่นก็สู้ๆแล้วกัน แต่ข่าวดีคือถ้ามันเวลประมาณ 25-30 เนี่ยก็จะเริ่มโหดแล้วนะครับไคจูตัวที่ 8 ของวันนี้ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ๆ ใช่แล้วครับ จะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้นอกจาก Godzilla Minus One แต่ก่อนจะได้ฝันหวานว่าจะได้เล่นเลยเนี่ย ก็ขอเบรกไว้อย่างแรงนะครับ เพราะว่าโกจิระ 1954 เราอะยังเวล 50 อยู่เลยนะครับ ตั้งแต่เฟสที่ 1 แล้ว บวกกับตอนนี้นะครับโรคระบาดโกจิระ 1954 นะครับ ในไคจูเต็มเลยนะครับ โอเค เอาเป็นว่าช่างมันอ่อนนะครับ เราไปดูวิธีการฟาร์มโกจิระแบบเร็วๆกันเลย โกจิระ 1954 อัพ regen 4 ขีด speed 6 ขีด damage เต็ม วิธีการเล่นโกจิระนะครับ ก็ยิงลำแสงท่า 4 ก่อน พยายามล่อให้ศัตรูนะครับลงมาในน้ำรอให้ท่าลำแสงแบบยิงมั่วนะครับท่า 5 เนี่ยมาแล้วก็ยิงตอดอยู่ในน้ำนะครับ เอาให้โดนเลยนะโกจิระค่อนข้างได้เปรียบในน้ำกดท่ากัดในน้ำมันสามารถพุ่งได้ด้วยนะครับ เป็นการอัปเดตเข้ามาใหม่ ก็สามารถใช้เทคนิคนี้เวลาสู้ในน้ำได้นะครับอย่าลืมจุกไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าโกจิระเราเลือดน้อยนะครับพอจุกแล้วก็โจมตีศัตรูไปเรื่อยหาจังหวะช่องว่างนะครับ ได้เปรียบปุ๊บก็จัดเลยครับ ถ้าศัตรูกำลังจะตายนะครับ ก็ล่อมันขึ้นบกแล้วก็กระทืบเท้าท่าที่ 3 แล้วปิดด้วยท่า 5 นะครับ หรือจะอย่างนี้ก็ได้คือล่อศัตรูมาแถวตึกและหามุมเหมาะๆแล้วยิงเลยนะ จะได้ XP คูณ 2 เลย แต่ถ้าทุกคนคิดว่านี่มันยังช้าอยู่ ผมก็มีไม้ตายเด็ดแต่ขอเตือนไว้ก่อนว่าเสียเงินกันนะครับ เงินแบบจริง ๆ ด้วย เองไม่ต้องมาไม่ต้องอวดเลย นั่นก็คือ Game Plus XP คูณ 1.5 นั่นเอง ใครสนใจก็จัดเลยครับ 200 Robux 100 กว่าบาทนะสำหรับสายเติมถูกใจสิ่งนี้แน่นอน หลังจากฟาร์มโกจิระให้ถึงเวล 100 เนี่ย ก็ถึงเวลาของ
ゴジラマイナスワン。
Godzilla Minus One อัพเลือด 5 ขีด speed 5 ขีด damage เต็ม วิธีการเล่นคือเปิดด้วยท่า 4 แล้วก็กดท่าหางทุบพื้นนะครับ ต่อด้วยท่าพุ่งโจมตี หรือไม่ก็เปิดด้วยท่า 4 ตามด้วยท่า 5 ยิงลำแสงใส่ศัตรูจนมันระเบิดเลยนะ พอมันจะเข้ามาใกล้ๆก็กดเปิดท่าฝนกดรอเลย เราถึงจะได้เปรียบนะ แล้วก็ combo รัวๆเลย เป้าหมายก็จะเริ่มตายไปเรื่อยๆนิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่นแบบย่อๆนะครับ เป้าหมายของการฟาร์ม Godzilla Minus One ก็คือเอาให้ถึงเวล 100 ไปเลยก็ได้ แต่ข้อเสียของ Minus One ทุกท่าโจมตีเลือดลดเกือบหมดทุกท่าจริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าพี่แกเป็นโรคภูมิแพ้เกี่ยวกับท่าโจมตีตัวเองหรือเปล่าเนี่ย อยากดูเหมือนกันนะ Godzilla Minus One แต่โคตรเศร้าอ่ะ ไม่ได้ฉายในไทยเฮ้ยอยากจะบอกโตโฮว่า
ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันทะลุ
ไม่เป็นไรนะครับ เพราะพวกเราต้อง
จงเผาผลาญจิตใจ ก้าวข้ามขีดจำกัด ฉันคนนี้คือเสาหลักเพลิง เรนโกคุเคียวจูโร่กระบวนท่าที่ 9 เพลิงชำระบาป เย้ย
ส่วนตัวสุดท้ายของคลิปนี้นั่นก็คือ Minilla EX นั่นเอง เอาจริงตอนแรกกะจะไม่ใส่ตัวนี้นะครับ ไม่อยากจะสอนตัวนี้ด้วยซ้ำแต่ไหนๆก็เป็นไหนๆแล้วเฟสสุดท้ายก็เฟสสุดท้ายด้วย เพราะฉะนั้นผมจะจัดให้นะครับ Minilla EX นะครับ เงื่อนไขของการได้ Minilla EX คือต้องเวล 30 มินิล่าโชวะทำ quest ให้ได้ 100 วันนะครับ ก็โอ้โห ยากอย่างนี้ แต่แน่นอนว่าถ้า Minilla EX เราเวลถึง1,000เนี่ย เป็นมหาเทพไคจูโยริอิจิเลยหลายคนน่าจะรู้ดีว่าการจะได้มินิล่าต้องหาไข่ของมินิล่าให้เจอ พร้อมกับต้องเสียสละโชวะก็อดซิลล่าที่เราต้องซื้อและเสีย 15% ของ G-Cell เรา ไอที่ยากที่สุดน่าจะเป็นการหาไข่มินิล่าฮะ เพราะตอนนี้มันหาโคตรยากเลย คือต้องย้ายเซิร์ฟวนไปวนไป
หมุนวนไป
ส่วนที่อยู่ของไข่ก็จะแยกตามนี้เลย พอได้มินิล่ามาแล้วเราก็เอาไปฟาร์มให้ถึงเวล 30 กันเลยนะ มินิล่าโชวะอัพเลือด 6 ขีด regen 4 ขีด damage เต็ม วิธี PVP ก็มินิล่านะครับต้องเปิดด้วยท่าขี้แงก่อน อันดับแรกตามด้วยท่ายิงลำแสงใส่ศัตรูนะครับ มันจะเป็นการเพิ่ม damage ด้วยท่างอแงเนี่ย แล้วก็กระโดดใส่ศัตรูเลยครับ กระโดดโจมตีมันเลย แล้วก็รัวๆท่า combat เลยนะครับ หลังจากเราฟาร์มมินิล่ากันเสร็จแล้ว สุดท้ายที่เราต้องทำก็คือ quest 100 วันตอนแรกผมก็คิดว่าจะยากนะ แต่ต้องขอบคุณผู้เล่น kaiju universe ในกลุ่ม Facebook ด้วยนะครับ ที่ช่วยให้ trick ผมมาขอบคุณมากจริงๆนะครับ วิธีการทำภารกิจนะ แนะนำว่าหาอีกรหัสมาช่วยนะ ส่วนใหญ่ภารกิจที่ผมเจอบ่อยคือฆ่าคนที่ว่ายน้ำอยู่ฆ่าผู้เล่นที่บินอยู่ฆ่าผู้เล่นที่ใช้ไคจูตัวเดียวกันกับเรา สรุปคือถ้าจะทำ quest เนี่ยต้องมีรหัสสัก 2-3 อันนะ และหลังจากทำภารกิจเสร็จวันหนึ่ง แล้วก็ต้องมากดรับตรงนี้เลยนะ ถามว่าจะรู้ได้ไงว่าทำภารกิจถึงวันที่เท่าไหร่บ้าง ดูตรงนี้ได้เลยครับ มันจะเปลี่ยนถ้าเราทำเสร็จไป 1 วันแต่ละวันแต่ละวัน และข้อระวังของคนที่กำลังทำภารกิจอยู่ก็คือ มันสามารถ reset ได้นะครับ ภารกิจของเราใน day 1 day 2 day 3 เนี่ย ก็อันนี้ต้องระวังจริงๆนะครับ และแล้ว เราก็ได้มินิล่า EX กันแล้ว ส่วนวิธีการเล่นมินิล่า EX ผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะผมก็ยังไม่ได้เหมือนกันเนี่ย ผมก็จะใช้ trick ที่ผมหามาได้เนี่ยจากผู้เล่นไคจูนะ ผมว่าจะเอาไปทำอยู่พอดีเลยครับ แต่ว่าขอว่างๆก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปทำช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลย ส่วนช่วงสรุปยอด G-Cell คลิปนี้ไม่มีนะครับ เนื่องจากมินิล่าเข้ามาร่วมคลิปเนี่ยเราก็ต้องจ่ายไป 15% G-Cell เนี่ย คือมันสรุปยอดไม่ได้จริงๆครับ งั้นเราไปปิดคลิปกันเลย และแล้วแนวทางการฟาร์ม kaiju universe ทั้ง 3 เฟสนะครับ ก็ได้จบลงแล้ว เดี๋ยวทำไมเสียงผมเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมตั้งแต่เฟสที่ 1 จนถึงเฟสที่ 3 นะครับโอ้โหคือแบบน้ำตาจะไหลอ่ะแบบวิวขึ้นเยอะมากนะครับเยอะจนแบบติดอันดับ1ของช่อง Julong Channel ไปเลยนะครับก็ถ้าใครยังไม่ดู 2 คลิปที่แล้วก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้นะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Julong Channel ด้วยนะครับก็ถ้าไม่มีแนวทางการฟาร์ม kaiju universe เนี่ยช่องผมคงตายตามที่พี่ดอนบอกจริงๆด้วยนะครับ kaiju universe นี่คือแบบ the แบกของช่อง Julong Channel แล้วมั้งตอนเนี้ยก็ต้องขอบคุณ kaiju universe มากแล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่มารับชมคลิปนี้กันนะเป็นไงกันบ้างครับผมสอนดีไหมถ้าสอนแบบงงนิดหน่อยนะก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับช่วงนี้แถมงานก็เยอะด้วยนะเนี่ยแหละเหตุผลของการที่ทำคลิปช้านะครับไหนจะมีสอบกลางภาคไหนต้องเป็นงานกีฬาสีงานคริสต์มาสทำคลิปใหม่โอ้โหอลังการสุดๆเลยผมก็อยากจะบอกผู้เล่นไคจูทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ผู้เล่นหน้าเก่าหรือแบบจะเป็นคนที่ยังเล่น kaiju universe ไม่เก่งนะครับยังมีตัวที่ไม่ได้เก่งมากอยู่ก็อยากจะบอกว่าทุกคนสามารถมีตัวที่โหดๆไว้ครอบครองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมินิล่า EX มูโตพามอีวา01เดสทอยามอนสเตอร์ซีโร่ทุกคนสามารถครอบครองทุกอย่างได้หมดนะครับแค่คุณต้องมีความกล้าที่จะคว้ามันมาให้ได้นะครับโอกาสแบบนี้ต้องคว้าให้ได้ถ้าคุณเอาแต่ปล่อยผ่านมันก็จะเป็นแค่สายลมครับก็ขอจบตรงแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Julong Channel ด้วยแชร์คลิปนี้กันไปเรื่อยๆนะครับให้ถึงผู้เล่นใหม่ๆเลยแล้วผู้เล่นเก่าด้วยขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่น kaiju universe สำหรับวันนี้สวัสดีครับ